สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะสีแพรจากอีแตนเพชรสมบูรณ์นะคะ แวะมาทักทายกันนะคะ สวัสดีกันกับบ่ายของวันเสาร์วันนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าสัญญาณภาพมาหรือยังนะคะ แต่ว่าสีแพรจะขออนุญาตพูดไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ สวัสดีทักทายกันกับวันเสาร์วันนี้ด้วยนะคะ วันนี้ 24 เมษายน 2564 นะคะ ใครเข้ามาค่ะรับชมกับ หน้าเพจของอีแตนเพชรสมบูรณ์นะคะ วันนี้สีแพรค่ะ ก็ หาเวลานะคะ หาโอกาสมาทักทายกัน ในช่วงนี้นะคะ <laughs> สวัสดีทักทายกันนะคะ กับอีแตนเพชรสมบูรณ์ค่ะ วันนี้ค่ะสีแพรก็มาภาพสดนะคะ ใน หน้าเพจของอีแตนเพชรสมบูรณ์นะคะ ตอนนี้ก็มี เพื่อนๆนะคะ ผ่านเข้ามา 5 คนแล้วนะคะ มีใครเข้ามาทักทายกันนะคะ ก็ทักทายสีแพรด้วยแล้วกันนะคะ สัญญาณเสียงชัดเจนไหมคะ วันนี้ก็ใช้ไมค์นะคะ แต่ว่า สีแพรไม่แน่ใจว่าสัญญาณเสียงชัดเจนไหม สัญญาณภาพชัดเจนไหม นะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะสีแพรก็จะพาไปชมในส่วนของการทำงานนะคะ แล้วก็อัปเดตคิวงานให้ชมกันนะคะสำหรับคิวงานในส่วนของเดือนเมษายนนี้นะคะ ในช่วงนี้นะคะก็หลายๆคนอาจจะต้องดูแลตัวเองกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้ก็เป็นการระบาดของโควิดที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ แล้วก็เป็นการแพร่กระจายที่เรียกได้ว่าน่ากลัวมากเลยนะคะเอาเป็นว่าใครเข้ามาเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวสีแพรจะพาไปชมการทำงานด้านนอกนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่ห้องทำงานนะคะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะว่า สัญญาณเสียงสัญญาณภาพเป็นยังไงกันบ้าง นะคะ รู้สึกว่าสัญญาณเน็ตของสีแพรก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ สวัสดีทักทายกันนะคะ หลายๆท่านหลายๆคนที่ผ่านเข้ามานะคะ วันนี้ค่ะสีแพรค่ะ มาในส่วนของหน้าเพจของอีแตนเพชรสมบูรณ์นะคะ วันนี้ก็จะพาไปชมการ ทำงานนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขออนุญาต ดูสัญญาณภาพสัญญาณเสียงนิดนึงนะคะ ใครเข้ามาทักทายกันได้นะคะ กดสติ๊กเกอร์หรือทักทายกันเข้ามาได้นะคะ สีแพรก็จะต้องใช้โทรศัพท์เครื่องอื่นเข้ามาด้วยนะคะ แต่เครื่องนี้ทำไมไม่ได้ยินเสียงเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ ผ่านพ้นกันไปสำหรับเทศกาลสงกรานต์นะคะ แต่ช่วงนี้ก็หลายๆคนนะคะ ก็คงจะ ต้องดูแลตัวเองนะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ ในช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะคะ ขออนุญาตดู แล้วก็ขอแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีทักทายกันนะคะ ใครเข้ามาทักทายกันได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะติแพรจะพาไปชม
วันสงกรานต์นะคะเป็นช่วง
ในส่วนของการทำงานนะคะ เดี๋ยวสักครู่ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ
นี้ก็หลายๆคนนะคะก็คงจะ ต้องดูแลตัวเองนะคะทุกๆคนเลยนะคะในช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะคะขออนุญาตดู
เดี๋ยวสิแพรจะพาไปชมการทำงานด้านนอกนะคะวันนี้ขออนุญาตใช้
แล้วก็ขอแชร์แป๊บนึงนะคะ สวัสดีทักทายกันนะคะใครเข้ามาทักทายกันได้นะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะเดี๋ยวจะพาไปชม
เป็น ใหม่แล้วกันนะคะ
ในส่วนของการทำงาน
สวัสดีทักทายกันนะคะ ใครเข้ามาทักทายกันได้นะคะ กับที่นี่นะคะ สัญญาณเสียงสัญญาณภาพชัดเจนไหมคะ ยังไงแจ้งสัญญาณกันรับชมสัญญาณเสียงให้สิแพทย์ได้ทราบกันนิดนึงนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ กับวันเสาร์วันนี้ค่ะเสาร์ปลายเดือนกันแล้วนะคะ ก็คิวงานหลายๆคิวที่ ได้จับจองกันเข้ามาแล้วนะคะ ก็อดใจรอกันสักครู่นะคะ วันนี้ค่ะสิแพทย์ก็จะพา มาชมการทำงานนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นกันจากตรงนี้เลยนะคะ หลายๆท่านอาจจะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะคะ การแพร่ภาพสดนะคะ โมถ้าดูฉันว่ามันแชร์ไหมโอเค คันนี้นะคะก็เป็นอีแตน6ล้อ ที่จะส่งมอบลูกค้า ซึ่ง ฤกษ์งามยามดีนะคะ ของลูกค้าก็คือวันจันทร์ที่ 26 เมษายนนี้นะคะ ของพี่กุลจิตค่ะที่ อำเภอ จังหวัดอุดรธานีนะคะขออนุญาตนึกอำเภอนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องคูโบต้า ZT ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ตอนนี้เครื่องเขาก็ พัฒนาขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ ชัดเจนมากจ้านะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับ อีกหนึ่งท่านนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเฟซของ แม่ช่างเจตเนาะ นะคะ ขอบคุณสำหรับพี่สังวานนะคะ คันนี้เป็นเครื่องใหม่ล่าสุดเลยนะคะ จากคูโบต้าค่ะ ZT 155 Plus นะคะ ตัวนี้เขาก็จะพัฒนาขึ้นมาคือตรงนี้นะคะ ก็เปลี่ยนเป็นตะแกรงที่ เป็นเหล็กนะคะ รุ่นก่อนก็จะเป็นอลูมิเนียมไม่ใช่อลูมิเนียมนะคะ เป็นพลาสติกที่แข็งๆนะคะ แล้วเขาก็จะเปลี่ยนใหม่ในเรื่องของฝาน้ำมันนะคะ แบบนี้ที่แข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่รองรับการใช้น้ำมัน B20 นะคะ อันนี้ตัวใหม่ล่าสุด แล้วที่สำคัญก็ปรับราคาด้วยนะคะ คันนี้นะคะก็เป็นรถของพี่พิกุลจิต จะส่งมอบให้ใช้งานกัน เป็น6ล้อ รุ่นใหญ่ไม่ดำนะคะ เดี๋ยวชมช่วงล่างกันนะคะคันนี้ก็เป็นระบบเบรกน้ำมันเบรกลมนะคะ เป็นเบรกลมนะคะของพี่ที่คุณจิตนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่รองรับการใช้น้ำมัน รู้สึกสัญญาณเน็ตไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยนะคะจะมีกระตุกกระตุกบ้างนะคะ คันนี้ค่ะเป็นคิวงานของลูกค้า ที่อำเภอขามทะเลสอนะคะ อีแตน6ล้อรุ่นใหญ่ของคุณ ถ้าจำชื่อไม่ผิดน่าจะเป็นคุณ นีรนุชนะคะ กำลังวางโครงสร้างให้คันนี้ก็เป็นคิวงานของลูกค้าของน้องนายนะคะที่ ตำบลบ้านวังอำเภอโนนไทยโคราชนะคะ อันนี้ก็กำลังวางโครงสร้างนะคะ อันนี้เป็นทีมช่างนะคะ อันนี้เป็น อุปกรณ์การเชื่อมนะคะที่ช่างเขาใส่กัน สวัสดีทักทายกันนะคะในช่วงบ่ายนะคะสินค้าก็มีโอกาสนะคะวันนี้ พามาเยี่ยมชมการทำงานของอีแตนเพ็ชรสมบูรณ์นะคะ ก็จะมีทั้งงานปรับปรุงนะคะงานซ่อมคันนี้ก็เป็นงานของลูกค้า ที่นำมา ปรับปรุงนะคะคันนี้สิแพทย์จะไม่ได้ว่าเป็นลูกค้า น่าจะเป็นโนนไทยนะคะถ้าจำไม่ผิด
ข้ารู้ ว่าเจ้ามา
แล้วก็จะมีคิวงานด้านหลังด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมงานสี อีกฝั่งหนึ่งนะคะที่กำลังทำงานสีของน้อง มนัสนันนะคะลูกค้าจากอำเภอขามทะเลสอที่ อำเภอขามสแกแสงนะคะมีสองคิวงานนะคะที่ยังไม่ได้วางโครงสร้างแต่ของน้องมนัสนันนี่กำลังทำสีอยู่เดี๋ยวสิแพรจะพาไปชมงานสี อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่ผ่านมาเราก็นี่เลยนะคะได้ปรับปรุงสำนักงานใหม่นะคะเป็นห้องรับลูกค้าใหม่นะคะพร้อมยินดีต้อนรับแอร์เย็นๆนะคะมีทั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นกาแฟนะคะไว้รองรับลูกค้ายังไงผ่านไปผ่านมาก็แวะมา ดื่มกาแฟหรือแวะมาทักทายกันกับอีแตนเพ็ชรสมบูรณ์ของเรานะคะเช่นเคยนะคะเราก็ยัง มีในการจำหน่ายอะไหล่เช่นเคยนะคะ อะไหล่อีแตนอะไรต่างๆนะคะเราก็มีพร้อมนะคะอันนี้ก็เป็นเสมียน <laughs> อย่าเข้า นะคะต้องเข้า หน้าไลฟ์สดนิดนึงอันนี้ลูกผู้ใหญ่ค่ะเป็นเด็กฝึกงานนะคะ ลูกผู้ใหญ่คะสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะลูกผู้ใหญ่ อันนี้แม่บ้านนะคะอันนี้ก็เป็นผู้ช่วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทีมสาวๆหน้าตาดีนะคะจากเพ็ชรสมบูรณ์นะคะ มาหาใครคะ มาหาลูกนี่
ไม่อยากขายแบ่งไหมวันที่อันเดียวนี่
ขายไหนขายไหนขายไหนจ้ะซื้ออะไรซื้ออะไรซื้ออะไร
ขายแบ่งไหม ขายแบ่งไหม แบ่งอันนี้ไม่ขายไหม
ไหนไหนซื้ออะไร
ไม่แบ่งไหม ไม่แบ่งไหม
ซื้ออะไร
แบ่งแบ่งไอ้ปะชี้ตรงนั้นน่ะ
โอ้ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้แบ่งขาย
ไม่มีเลย
จ้าไม่ได้ขายดอกไม่ได้ขายดอก <laughs> จักถามอะไร <laughs> นะคะสื่อสารกัน <laughs> นะคะ ก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับ อะไรนะคะของเราอะไรนะคะ
อันนี้เอาไปขายใช่ไหมไม่ได้ว่าให้คนงานใช่ไหม
ไม่ อันนี้มันเหลือน้อยเอาน้ำเขาไม่กินแล้วขวดใจเขากินขวดน้อย
อันนี้มันกี่โมงบ่ายสามมาไปให้ใคร
เขาไม่เอาขวดใจดอก
อ๋อ
เขากินพวกเอ็มร้อยกาแฟหนู
ตอนนี้ก็จะเป็นโซนอะไรนะคะใครที่อยากได้อะไรชิ้นไหนก็ทักมาสอบถามกันได้นะคะ สิแพทก็จะพยายามทุกครั้งนะคะที่ไลฟ์สดก็จะพามาชมนะคะบรรยากาศทั่วๆไปแล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของไฟสัญญาณไฟต่างๆนะคะ <laughs> เห็นไหม เมื่อกี้เห็นใช่ไหม แวะมาทักทายกันนะคะใครที่เข้ามาชมนะคะ กับการไลฟ์สด ที่หน้าเพจอีแต๋นเพ็ชรสมบูรณ์นะคะ ขอหมุนนิดนึงนะคะ จะพาชมอะไรดี เดี๋ยวเราไปชมการทำงานนะคะด้านหลังกัน ตอนนี้ก็จะเป็นโซนอะไหล่นะคะ คาดว่าในอีกเดือน2เดือนข้างหน้าก็คงจะคึกคักนะคะเพราะว่าอาจจะเข้าสู่ในช่วงของ หน้างานนะคะหลายๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรงานซ่อมนะคะช่วงนี้ก็หลังจากหยุดสงกรานต์ไปพอสมควรนะคะเราก็หยุดกันไปตั้งแต่วันที่13นะคะจนถึงวันที่18นะคะแล้วก็เริ่มทำงานกัน ในช่วงนี้นะคะก็ต้องแจ้งนิดนึงในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการปรับราคาของเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ วัตถุดิบนะคะไม่ว่าจะเป็นเหล็กนะคะโอ้โหราคานี่ปรับขึ้นทุกวันเลยนะคะบอกว่าช่วงนี้นะคะราคาเหล็กตลาดโลกนี่แบบราคาสูงขึ้นทุกวันนะคะราคาปรับทุกวันนะคะแจ้งราคากันทุกวันเลยนะคะ ก็อาจจะ มีผลกระทบนะคะในเรื่องของ งานขายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรต่างๆนะคะตอนนี้ปรับทุกอย่างเลยนะคะรวมถึงงานเหล็กด้วยตรงนี้ค่ะเดี๋ยวพามาชมกันนะคะก็จะเป็นคิวงานของลูกค้าคันนี้เป็นอีแตน ดัม6ล้อ4 wheel นะคะซึ่งเป็นของลูกค้าคุณธรรมนูญนะคะที่จังหวัด อำเภอไชยาค่ะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ตอนนี้กำลังวางโครงสร้างกันอยู่ เป็น อีแตน6ล้อดำนะคะไว้ใช้ในงานบรรทุกปาล์มนะคะที่อำเภอไชยาค่ะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตอนนี้ทีมช่างก็กำลังวางโครงสร้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานของช่างกลึงนะคะ ช่างกึ่งโสดนะคะช่างกึ่งโสดนะคะสนใจก็ สนใจนะคะช่างกึ่งหน้าตาดีๆแบบนี้นะคะโสดด้วยนะคะสถานภาพโสดนะคะ <laughs> ตรงนี้นะคะก็จะเป็นงานของช่างนะคะ วันนี้ช่างเหี่ยวก็มาทำงานนะคะ ตรงนี้งานหลังคานะคะ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างของ ลูกค้านะคะ ฝากติดตามนะคะผลงานของอีแตนเพชรสมบูรณ์ของเราด้วยนะคะนอกจากการจำหน่ายอีแตนนะคะเราก็ยังบริการในเรื่องของงานซ่อมนะคะจำหน่ายอะไหล่กันด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมนะคะต่างๆ อีแตนงานคุณภาพนะคะการันตีด้วยประสบการณ์จริงนะคะพร้อมดูแลหลังการขายแล้วก็มีอะไหล่ ไว้บริการกันพร้อมนะคะอีแตนของท่านมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นอู่ไหนใช้งานมานานขนาดไหนนะคะต้องการให้เราดูแลแล้วก็รับใช้กันในเรื่องของงานซ่อมนะคะก็สามารถ ใช้บริการเรียกใช้บริการกับเราได้นะคะเราก็บริการทั้ง งานซ่อมนอกสถานที่นะคะ จะอยู่ที่ไหนต่างอำเภอต่างจังหวัดเราก็บริการให้นะคะแต่ว่าอาจจะ บางเคสก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานรองฝุ่นนะคะรอบนี้ได้มาน้อยนะคะ ใครที่อยากได้ก็ แวะมาดูกันได้นะคะ ไซส์ไหนความยาวแบบไหนหนาบางแบบไหนนะคะ รอบนี้ได้มา ไม่มากเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะคะเรารับเปลี่ยน return แบตลูกเก่าด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นพวก ผานไถนะคะต่างๆ อันนี้ก็เป็นยางรองล้อนะคะอันนี้ก็ขายดีนะคะซึ่งเป็นงานเกรดพรีเมียมนะคะส่ง ต่างประเทศเลยสำหรับอันนี้ โอเคเดี๋ยวสิพาไป ชมงานสีนะคะเดี๋ยวเราข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็ยังมีอีกหลายคิวงานนะคะที่สั่งจองกันมาแล้วเดี๋ยวสิพาต้องขออนุญาตให้รอคิวกันสักครู่หนึ่งนะคะเพราะว่าเดือน เมษาที่ผ่านมาค่อนข้างมีวันหยุดเยอะนะคะแล้วก็ ปลายเดือนนี้นะคะวันหยุดก็จะมีวันหยุดของวันแรงงานด้วยนะคะ เดี๋ยวเราข้ามถนนกันนะคะ ไปชมงานสีกัน ขออนุญาตมอง ตอนนี้เขากำลังขยายของถนน4เลนนะคะก็อาจจะการเดินทางไม่ค่อยจะสะดวกเท่าไหร่นะคะเวลาเดินทางมาที่อู่อาจจะต้อง ชะลอรถนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ป้ายจะถูกรื้อทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่า เขากำลังขยาย4เลนนะคะ ก็จะสังเกตได้จากป้ายนี้นะคะอยู่ติดริมถนน ในช่วงนี้ เดี๋ยวเราข้ามถนนกันนะคะเดี๋ยวรอสักครู่ใครที่อยากจะได้อีแตนไว้ใช้งานกันนะคะสำหรับอีแตนเพชรบูรณ์ของเราเนี่ยก็มีอีแตนหลากหลายรุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กสุดเลยนะคะอีแตนจิ๋วแจ๋วราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 220,000 บาทนะคะแล้วก็ขยับมาเป็นอีแตนรุ่นเล็ก4ล้อนะคะราคาจะอยู่ที่ 240,000 บาทนะคะแล้วก็เป็นอีแตน4ล้อรุ่นกลางนะคะเดี๋ยวสักครู่เราข้ามถนนกัน อีแตน4ล้อรุ่นกลางนะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 260,000 บาทนะคะแล้วก็ถ้าเป็นอีแตน6ล้อราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 310,000 บาทนะคะ สำหรับงานอีแตนดัม4ล้อค่ะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 380,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนกันนะคะเดี๋ยวรอรถนิดนึง สำหรับอีแตนดัมนะคะเริ่มต้นกันที่ 410,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปดูงานสีกันฝั่งนู้นนะคะ ช่วงนี้นะคะก็จะมีน้องๆนะคะเด็กๆฝึกงานนะคะหนุ่มๆทั้งนักศึกษาจากสถาบันนะคะเทคนิค ทั้งนครราชสีมาแล้วก็เทคนิคหลวงพ่อคูณนะคะที่ส่งน้องๆนักศึกษามาฝึกงานกันเพราะว่า ปีนี้นะคะน้องๆเขาไม่สามารถที่จะเดินทางไปฝึกงานต่างจังหวัดหรือตามโรงงานต่างๆได้นะคะเราก็ยินดีต้อนรับสำหรับน้องๆนักศึกษาฝึกงานนะคะรับรองว่าที่นี่ค่ะได้ทำงานจริงนะคะได้ประสบการณ์จริงแล้วเราก็มีค่าจ้างให้ด้วยนะคะ แต่ว่าคือมานี่คือต้องตาม ข้อ ปฏิบัติของที่นี่นะคะคือมาทำงานต้องมา8 โมงเช้านะคะเราก็จะให้หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะสำหรับน้องๆฝึกงาน มาทำงานนี่ต้องแต่งกายสุภาพนะคะถ้าอย่างนั้น จะถูกประเมินนะคะแล้วก็จะเขียนรายงานไปที่วิทยาลัยด้วยนะคะต้องแต่งตัวแบบ ใส่รองเท้าผ้าใบนะคะใส่เสื้อแขนยาวใส่กางเกงขายาวนะคะ รู้สึกวันนี้รถเยอะมากเลยเดี๋ยวสักครู่นะคะ ท่านใดนะคะที่ติดตามผลงานของเรานะคะ สิพระอาจจะไม่ค่อยได้อัปเดตกันบ่อยๆนะคะก็อยากจะชมนะคะอีแตนรุ่นไหนก็สามารถแวะเข้าไปชมกันได้นะคะที่ช่อง YouTube ของอีแตนเพ็ชรสมบูรณ์ของเรานะคะพิมพ์คำว่าอีแตนเพ็ชรสมบูรณ์ภาษาไทยนะคะ ก็จะมี วิดีโอต่างๆนะคะหลากหลายรุ่นนะคะที่ สิพระได้ ลงเอาไว้ในช่องของอีแตนเพ็ชรสมบูรณ์นะคะให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกัน เดี๋ยวสักครู่ค่ะสิพระจะพาไปชมงานสีฝั่งนู้นนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่มีรถอีแตนคันเดิมใช้งานอยู่นะคะแล้วก็ต้องการอยากจะปรับปรุงสภาพใหม่หรือว่าจะเป็นงาน เพิ่มเป็น6ล้อหรือว่างานซ่อมต่างๆนะคะก็สามารถโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะหรือว่า ช่วงนี้นะคะอาจจะอยู่ในช่วงของการระบาดของโรคระบาดโควิด -19 นะคะก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้นะคะผ่าน ทาง LINE หรือว่าเป็น Facebook ก็ได้นะคะ แอดไลน์มาคุยกับสีแพรได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 0910167281 นะคะ LINE สีแพรก็จะเปิดเป็นแบบสาธารณะเอาไว้นะคะก็ทักกันเข้ามาหรือว่าจะ เรื่องของงานปรับปรุงรถหรือว่าการตีเทิร์นรถเนี่ยก็สามารถส่งรูปหรือเป็นวิดีโอคอลนะคะมาพูดคุยกันก่อนได้ อ่ะเรามาถึงสีแพรพามาชม งานสีฝั่งนี้นะคะตรงนี้เราอยู่กันอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพราะว่าห้องสีเนี่ย ต้องแยกมาอยู่ ไกลนิดนึงเพราะว่าในย่านนี้ก็จะเป็นย่านชุมชนนะคะแล้วก็ จะต้อง ให้ไกลนิดนึงนะคะเพื่อที่จะไม่ให้กลิ่นสีไปรบกวนบ้าน ของผู้อยู่อาศัยในละแวกนี้ อันนี้เริ่มทำสีแล้วนะคะของน้อง มนัสนันนะคะเป็นอีแตนดำ6ล้อกับงานกระบะไม้นะคะ อันนี้งานสีมาแล้วค่ะ เดี๋ยวรองานช่างไม้กันต่อ ตรงนี้นะคะ ท่านใดที่อยากได้อีแตนงานคุณภาพไปใช้งานกันนะคะอีแตนเพชรบูรณ์ของเราก็ยินดีรับใช้นะคะการันตีด้วยประสบการณ์จริงนะคะที่เราเปิดบริการและดูแลลูกค้ากันมา ตั้งแต่ปี 2539 นะคะ ดูแลกระทั่งงานซ่อมงานประกอบอีแตนนะคะงานของเราอาจจะช้านิดนึงแต่ช้าด้วยงานคุณภาพนะคะ อาจจะ
ตั้งแต่ปี 2500
ลูกค้าอาจจะต้องรอพอสมควรนะคะแต่รับรองว่าทุกคันทุกงานเนี่ยเป็นงานคุณภาพ
แต่กระทั่งงานซ่อมงานประกอบ
เพราะเรา เข้าใจแล้วก็ อยากให้ลูกค้านะคะได้ใช้งานที่มีคุณภาพนะคะอีแตนจะต้องแข็งแรงใช้งานแบบคุ้มค่าใช้งานกันไปนานๆนะคะ เดี๋ยวงานสีใกล้เสร็จ สำหรับตัวนี้ก็เป็นงานกระบะไม้ของลูกค้าของคุณ นีรนุชนะคะที่ขามทะเลสอ กำลัง ลงสีขาวแล้วก็จะเดินลายให้นะคะ ก็ยังเหลือคิวงานนะคะที่ ลูกค้าสั่งจองเอาไว้ไม่ว่าจะเป็น1คิวงานจากลูกค้า ที่จังหวัด หนองคายนะคะแล้วก็ นครพนมนะคะที่เราจำผิดแล้วก็จะมีของลูกค้าที่อำเภอโนนไทยนะคะ คุณน่าจะคุณอนุชานะคะแล้วก็จะมี ลูกค้าจากอำเภอ ขามสแกแสงนะคะเดี๋ยวนะสิแพรขอนึกคิวนิดนึงนะคะ แล้วก็มีของลูกค้าที่อำเภอประทาย2คันนะคะ สิพันไม่ลืมนะคะ เดี๋ยวใจรอสักครู่เดี๋ยวจะ ทยอยแล้วก็พยายามจะคิวงานให้อ่ะเดี๋ยวมาชมหนุ่มหนุ่มน้อยนะคะรุ่นเล็กนะคะ มีใครกันบ้างมาทำงานในช่วงนี้ปิดเทอมนะคะ ก็รับมาหมดนะคะลูกหลาน <laughs> ตรงนี้เป็นหนุ่มๆนะคะกำลัง นี่นะคะ หนุ่มม.2 น้องดีมค่ะอันนั้นม.1 นะคะลูกผู้ใหญ่นะคะต้องจับมาทำงานให้หมดค่ะไม่อย่างนั้นนะคะเล่นเกมในช่วงปิดเทอมนะคะ ต้องเกณฑ์มาทำงานให้หมดนะคะ ตั้งแต่ป.2 นะคะม.1 ม.2 นะคะไหนเป็นไงลูกทำได้ไหมโอเคไหม ทาดีๆนะลูกทาดีๆนะลูก นะคะลูกหลาน หัดฝึกงานเอาไว้นะคะ อ่ะมีอีแตนมือสองเหลืออีก1คันนะคะรีบไวๆเลยนะคะใครสนใจคันนี้ยังไม่ปล่อยนะคะ ตอนนี้จะขายราคาเดิมนะคะ 100,000 บาทสภาพนี้แต่ว่าถ้าสิแพร เปลี่ยนโฉมใหม่บิ้วใหม่นะคะราคาไม่อยู่ราคานี้แน่นอนนะคะคันนี้บอกเลยว่าสภาพดีมากๆนะคะเป็นเครื่อง ZT 140 ตอนนี้ยังจอดไว้เพราะยังไม่มีเวลาที่จะเก็บ งานใหม่นะคะ นี่เลยพวงมาลัยใหม่ๆแบบนี้ค่ะ ยางก็ใหม่นะคะสภาพดีๆแบบนี้นะคะ ใครสนใจ จับจองได้นะคะ มือสอง มี1คัน คันนี้แวบๆนะคะแวบๆแวบๆ <laughs> คันนี้แวบๆเดี๋ยวรอลูกค้ามาเคลียร์อีกทีหนึ่งนะคะ ไล่กันมา23 นาทีแล้วนะคะ ฝากติดตามนะคะผลงานของอีแตนเพ็ชรสมบูรณ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตงานนะคะผ่านทางหน้าเพจหรือว่า Facebook ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้คงจะแวะมาทักทายกันไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากติดตามผลงานของเราค่ะอีแตนเพ็ชรสมบูรณ์ของเราเปิดบริการอยู่ที่อำเภอพระทองคำค่ะ จังหวัดนครราชสีมา ผ่านไปผ่านมาในย่านของพระทองคำโคราชก็แวะมาเยี่ยมชมการทำงานนะคะแวะมาทำความรู้จักกันได้นะคะวันนี้สินค้าขอบคุณสำหรับทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันทางภาพสดวันนี้ขอบคุณมากนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ